อุ้ยงามแฮง ชึบ ใกล้สิเฒ่าเลย
นี่เลยดอกนึงหน่อย เออ
เอาเอา โอ้ยงามแฮงค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ
นี่เลยดอกนึงหน่อย เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง OK Channel ค่ะพี่น้อง
โอ้ยพ่อเฮ็ดแล้วพี่น้อง
มื้อนี้กะมากันสามคนค่ะกับบักโชคค่ะ <laughs> มากันสามคนค่ะพี่น้องมื้อนี้กะมามาลุยป่าอีกค่ะ
สามคนครับบ่ นี่นี่น้องตรงนั้นกัน
เอาละค่ะพี่น้องไปลุ้นกันค่ะสิมานบ่ ทีแน่ๆเห็นสองดอกค่ะพี่น้องอีกหนึ่งดอกหนึ่งข้างในเออนี่ดอกแรกค่ะพี่น้อง
สองดอกบ่
นี่มีดอกที่สองค่ะ
เดี๋ยวต้องกิน
อุ้ยงามค่ะ
นี่ยังกัน
อ้าวเก็บเลยยาย
โอ้นี่น้องหนู
เออนั่นผุนพ่ออีกดอกหนึ่งข้างใน
นั่นเห็นบ่ ไปนี่ งาม นี่น้องหนูอืมยังมาโตกินหมาตัวนี้
พี่ นี่
หาไหมกินหาไหม
โอ้ยดอกนี่แหงงามแฮง โอ้ย
โอ้มันเป็นหมูตัวเนาะ
ออกเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง
อืมเนาะ
เห็ดมีแซ่บ
เก็บแล้วบ่
นี่ค่ะเห็ดไข่ดอกงามเลยโอ้ย
เก็บบ่
เก็บเลยว้าย
กินเก็บบ่อยู่นี่บ่
บ่บ่พี่นะกินพี่ข้างหน้าพี่บ้านนี่ โอ้ยยุงอยากกันยุงไปเสียเดียวเนี่ย
ว้ายใครบ่
อยากกันยุงจักเสียไปทางไหนบุ
นี่หลอกน้อยมันบ่
ใส่ใส่ไหม <laughs> นี่ให้ทานค่ะดอกงามเลย
อืม
อืมข้างๆกันเลย โอ้ยังอ่อนๆอยู่ หนึ่งแซ่บเลยเนาะ ให้ยายเก็บเนี่ย
อุ้ย
โตกินโตกินแย่งอย่างเดียวเลย
กูได้บ่อยู่ใส่เดือน มาเก็บเห็ด
ยาก คนเข้าป่าเห็ดหลายเนาะ โตกิโตเบ้าคือโตนนะแท้
เอาเข้าไป
เอาคือโตนโตเติ้นแท้
โอ้ยเขาบ่มาจะน้องชนน้องเนาะ
เคลียร์มึงหาเบิ่งเว้ย หมดแล้วบ่
เขาตัวเอกบ่มา
มึงก่อนมึงก่อน
นี่เลยดอกนึงหน่อย
อืมบ่แม่น
เออ
เอาเอาเอาอุ้ยดอกนี่งามแฮง
โอ้ยเขาบ่เห็นเนาะ
ว้าย
เก็บบ่
บ่งามคือมึงหั่นเนาะ
อืมมันสิเท่าเด่น
ดอกมึงหั่นนี่อะไรกับอีแม่นจังงามแฮงแล้ว คุณน่ะ ตั้งอยู่กลาง
ไปพุ่นน่ะเด้งั้นเห็นกล้องกลับมาเห็นนั่น
ทางเลย
อืม <laughs> ตาม
ทีนี้เนี่ยมันหลายคนแล้ว
นั่นเห็นบ่
อ่ะ แอบได้ยังนี่ เห็ดแอบ นี่
แต่ก็เว้นลงแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
มันมองน้องกินเขาว่ามันเที่ยวนี่เดี๋ยวนี้น้องเจ็บมือ
ทานใหญ่ นี่ ดอกนี่มันเท่ามันน่าจะบ่งามแม่
อืม
ดอกนี้ว้าวดอกบ่งามเอาวะ
บ่บ่มาโจมัน
มุน เห็นดอกเดียวกันบ่
แต่ยังบอกว่า
มันกินที่ยังกันนะเออน่ะที่หน้าเล่บ่น่ะ
ข้างหน้าเลย
อืมเห็นบ่ เห็นอีดี
บ่เห็ดอ่ะนะ
เห็ดหน้าเล่ ดอกนี่งามอยู่ค่ะ เร็วเดี๋ยวพวกโชคสิมานั่งทับอีก
โอ้ยแก่นดีจังว่ะ
คุณน่ะว้าย มันหยังล่ะโชค มันสิมานั่งทับเห็ดเดี๋ยวมันนะมันเคยเป็นเลยนะ ดมเบิ้งดมหาเห็ดปวกเบิ้ง
น้องก็เก่าก็ไปโอ้โหปิดนี่ปิดนี่อยู่
อืมเห็ดขี้เถ้าค่ะ
มันก็เหยียบลำแปะนี่บอก
หลังเกิด ไปยังมาหัน ออกบัวใหญ่เด้ น่ะกินมันนี่ขึ้นหลายเลย ไอ้ดอกเดียว
ว่าแต่ถ้า
เห็ดกอแดงค่ะ ดอกงามเลย โอ้ยงามเองค่ะ สุดยอดเลยค่ะดอกนี้ ความอ้วน มีดอยู่ใส่ด้า งามเองค่ะ งามว่าน่าสู่ดอกหัน อืมเอาไปโอ้ยงาม
มองมองก็โอ้โหเห็นมัน
ขี้เถ้าค่ะ คุณทั้งหลังจนบาน รสชาติก็คล้ายๆกันกับเห็ดละโงก
แต่ไม่งงเลยพี่น้อง
แซ่บ แซ่บกว่าเห็ดละโงกอีกแล้วแม่เนาะ
อืม
ไป ใกล้สิเฒ่าเลย งามไป
เห็ดเนี่ยโอ้แดงแดง
เห็ดตะเบีย <laughs> เห็ดตะเบีย คือเห็ดละโงกเนาะ นี่ เห็ดเบื่อค่ะเห็ดเบื่อ เห็ดบานคำค่ะ โอ้ยกำลังงามๆเลย คุณน่ะว่ามันหน่อยๆเลยค่ะ กินได้อยู่ด้วยนะกินนะ
ได้
กินได้แต่ว่าเขาก็บ่ บ่กินสันในบ้านนี่บ้านเขา
นี้
มันมีเห็ดแนวอื่นปนคุณน่ะโอ้ยงามงามค่ะ นี่ อุ้ยงามแฮง ชิ เท่า
เขาคือเจ้าของเนาะมัน
แดดส่องนี่ล่ะ
โอ้ยมันงามแต่วันนี้
เก็บเห็ดยังกลางเว้น
เมียนหงเนาะ
เก็บยาก
ได้ยัง
อืมเก็บเลย แดดส่องเด้อค่ะพี่น้อง ก็ใหญ่ อ่าเป็นเป็นราคารวมส่งแล้วค่ะ
งามนึงเนาะน้องจะบอก ไป
ค่ะแถมให้ห้าสิบต้นค่ะ
ไอ้จังหวะเลยยัน สามดอก
เห็ดทานบ่แม่
ทาน
อืม
ทาน
เอาคือเกิดคือเกิดดอกเดียว
ทานน้อย
บ่
ดอกเดียวท่านเดียว
บ่มันมักเกิดดอกเดียวบ่
ว้าวโอ้ยหักหรือไม่ถือหักแล้วผม
อุ้ยเห็ดขี้เถ้าคืองามแท้
เอางามกว่า
ผลมันมีบ่ผลผลผลมันมีบ่
เฮ้ยเบิ่ง
ปาด
เห็นว่านี่
ยังจะเฮ็ดล่มบ่
เพื่อนถือมันมัน
ว้ายคืองามแท้
ดอกบักงามนึง
เอาไหม
เราทั้งเดียวเห็นกูทั้งเราเห็นแล้วกูทั้งบ่เห็นอยู่นะ
มันก็ไม่บัง
ตะหน่าน่ะกินดอกนึงเจ้าตะหน่าน่ะ
เห็นยัง
ไม่เกี่ยนก็ออกซื้อตะหน่าเจ้าน่ะ เอาไหม
เอาเก็บเลย
ไม่ถือมันเนี่ยพี่น้องเนี่ย พูดนี่ก็
นั่งอีกวะ
ก็สองดอก
ไปไปเอา
โอ้ย
กินเดี๋ยวไปหาเห็ดดังแตกเลยนะ
ก้อนเนี่ยเกี่ยว มันมานี่
อ่ะ โอ้ยมือนี่เห็ดสีสันสุดสดสดใส
น้อย ผ่านบ่
ออกเป็นคูเลยค่ะแบบงาม
เก็บได้บ่
เก็บเลย
โอ้ ย
คุณน่ะ เห็ดแซ่บ <laughs> ดอกแรก เดี๋ยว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 นี่ดอกที่สอง
นี่ดอกที่สามเลย
นี่ดอกที่สาม
คุณบอก
นี่ เอาดอกไหนก่อน
ดอกนี้ก่อน ดอกไหนก่อน
เจ้าได้แล้วงานนี่ นี่
เอามาอยู่หันกูยังไม่แงกเหรอวังตั้งนี่
หอมคือเห็ดปวกเทนังหม่องนี่
อืม
มีวะ นั่นเห็นบ่ ทายแล้วเนาะ
เจ้าอย่าก่อนมาก่อนเจ้าก็ว่าที่ไปอยู่ นั่นคงไปมานี่
งาม
งามก็ท่านดอกตัวแต่งเห็นอยู่หัน
คุณน่ะ เก็บไปเฮ็ดหยังกันบ่เอา
ลืมที่นี่ โอ้กินงามงาม
เก็บกับอีแม่ปีน่ะตูนอยู่
กินเห็นนะบุ
อืมกินมันกิน ใช่ปะ
เห็น
นี่
มาก็ตั้งอันที่ เขาได้ของส่วนเขาที่กำลังนั่นน่ะ
สร้างเขาสร้างเขา
ที่กับคนไหนนะเนาะ
เออ
อืมเขาก็ส่งมาหลายมันจังได
มีดอกหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ส่งมาหลายแล้วมันจังไง
งาม เฮ้ย แม่ตะขาออก โอ้ยดอกงามแฮงค่ะพี่น้อง คุณน่ะ เห็ดไข่ แบบแบบงาม ไม่เห็นนาเลยมูล่ะมูล่ะ มีมูวะ พี่พี่ดอกนึง เออว่ามันบ่ครบหมูสองดอกตอนนั้นกิน เอ้าเขาบ่เขาบ่เคลียร์เบิ่งก็สิพออยู่วะนี่ นี่ นี่นี่แค่นี้นะ
การยังเป็นของเขาอาไอ้ปีนท้องไว้
กินนี่ทานดอกใหญ่บ่นี่กิน เฮ้ย ให้บ่ดอกนี่
เอา เอาไทย
ไปซื้อสองตาลน่ะ
มีตัวม้วนคน
เอ้ยนี่เดี๋ยวนี้กินเห็นยัง
ตัวม้วน
บ่
แม่นเบิดตัวนะ
<laughs> ได้ว่าเห็ดแล้วว่าอะไร
งัวคือว่าแล้วบ่เครียด
พ่อเห็นยัง
โอ้ตาขวมบ่
กระตาไม่ต้องแต่งความ มันความเนาะ เห็น
อืม
งามเนาะ
อืม
ว้าย เฮ้ยกินลูกมันกำลังเกิดจำไว้เด้อนะ
ไม่เคยบอกได้นึง
ลายบ่
มันจะเกิดบ่ได้น้อย
จากไหนจะเห็นแล้ว
มันคือเป็นเสวขึ้นก่อน ไอ้ดง
ตาย
สองโตมันตัวนี่
เอาแค่นั้นนะ
เพื่อนบ่
เออ ที่บัตร คันได้เห็นดอกนึงมันจัง นี่
เห็นดอกนึงแล้วดอกสอง
เออนักเป็นแนวนั้นตัว
แต่ว่าเห็นอยู่เห็นย่าง แค่ดอกนึง
กี่ดอกนึงใช่ไหม
ยังก้นมันนันดากูเด้อพี่น้อง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ดีเลยดีน้อยเอ้ย
พี่น้อยอวดนี่
อื่นก็เฒ่าอื่นก็หวานนี่นี่
อืม
บ่ดีปานไหน
เป็นกลมที่ได้อยู่นี่
ก้มว่ามันเฮ็ด
นั่นแหละ
อืมคนเดียวมันบ่
ได้บ่ ฮะ อืม พี่ดอกนึง เกิดอยู่หนทางเลยเด้านี่
แม่นบ่นะ
แม่น
เป็นที่ ขึ้นบ่ได้เนาะ
เห็ดที่พิการ เห็ดดังแหล่ค่ะ เห็ดดังแหล่เห็ดนาแหล่โอ้ย ได้ล่ะ เอาแม่นั่นน่ะ
มันหยังนี่
เห็ดอันเดียวกัน
มันทิ่มแฮง
มันได้เปลี่ยนสี
เกิดหนทางไว้คนเห็นบ่
เออน่าเลยเจ้าเก็บให้เดี๋ยวนี้กินดอกปุ๊บๆมัน
เขาเก็บอันนี้เนาะกอง
เออเขาเขาเอาบ่เบิดตัวนี้
อืม ยังยัง
เห็ดลังแล่นี่
น่าแน่ แม่บ่ได้
อืม ลังแล่เห็ดหน้าเลย
โอ้ยกินบ่ดอกนี่
ใส่ บ่บ่เอาแม่
แม่นว่าเก็บใส่
บ่บ่บ่เอา
เก็บไปอย่างเห็ดอย่างเนี้ย แม่นบ่หย่อน อืม
เบิดเดี๋ยวมันกิน
อืม ยังไม่ยัง
สองพี่น้องเก็บเห็ดแข่งกัน
โอ้ยมันแคมเท่าไหร่เด้อ
ญาติเห็ดกัน
แล้วหมดทั้งหลัง
พี่ เห็ดลังแปะข่อย นอนนี่พี่ พี่
ย่านก็เอาอะไร ย่านก็ไปเอาอะไร
เอ้ยแม่
ย่านก็มันก็เอาอยู่เรื่อย แต่เลยโอ้เก็บกวนเลยตัวนี้
เฮ้ย นั่นนั่น นี่ มาได้รอบนึงนะคะ นี่รอบสอง
จึ๊ด
คุณน่ะ ตัวกินจะแย่ง ต้องเป้าเก็บ นี่ เห็ดทานนี่ดี
เนี่ยเนาะ
อืม ยุงกัดดังเลย เอ้า
โอ้ยกินมน
อืม
นี่ดอกนึงเลยนี่นี่นี่เอาดอกจูม
เออ นั่นดอกตุ่มคืออยู่
อืมเอาดอกจุ่มๆมันดิ หาดอกจุ่มๆแล้วเอาดอกหวานมัน
เต็ม ฮะ อย่างเงี้ยเฮ็ดคือห้องเห็ดจ้ะ
เอาดอกจุ่มๆมันนะหาเอา อุ้มโดนได้ทั้งที่เอาตัวใบเกี่ยวกินข้าวคือที่ง่อยของเกิด
ไข่ ข่างเงาไหม
หมกก็แก้มนั่นตัว กลับมากินลงไปวะ
อืม
ต้องเกี่ยวว่าบดก่อน
อืม สามสี่ดอกสามดอก
นี่ดอกนึง
เก็บเห็ดขาวสี่ดอกมองเดียว
อืม
สี่ห้าดอก
ต้องมาเก็บไว้ก่อน ไม่ได้
อืม อืมใกล้
เอาเข่าให้น้องเขากินน้ำมันจะบอกเขาเข่าเขาตรงเขา ไม่เอาเข่าเขานะ เกี่ยวหมูแม่ว่า แล้วน่าจะว่าไปเอา แต่พี่ที่เขาตั้งมันกระสอบ อ่ะเก็บเก็บเก็บ
เป็นไปหมดเลยเฮ้ย
หัว
เอ้า ไปบักไกลนึง
มันโคกระปาไปค่ะ
พี่
เดี๋ยว เก็บบ่บุญดิ
โอ
โอ้เก็บ้โดดได้ก็เก็บเอา
ย นี่
บ่กินหลายดอก
เอ้า
โอ้
โอ้ยไม่เอาต่ำหัวก่อยเลย
เดี๋ยวว่าญาติมีดูนี่ ออกเดียวก็ให้แน่ โคตรหลาย เก็บไปบ่กิน
อ่ะให้กินเก็บ
เก็บไปแล้วมันเฒ่าตัวนี้
เท่าเท่าเลย
นะเฒ่า
เฮ้ย เก็บเอา คันว่าคันคันจะกับว่าเห็นได้นี่
ใครว่าบ่กินก็บ่เฒ่า ใครว่าบ่กินไอ้เจ้าน่ะบ่กิน
นั่นบ่เฒ่าตัวนึงมันอ่อนอยู่ ตัวนี้ก็อ่อนเนาะ อ่อนอยู่ตัดขาเนี่ย
บ่เห็นบ่ดอกเห็นบ่
เฮ้ยดูแม่ เฮ็ดเพิ่ง
อืมเพิ่งไข่
เฮ็ดเพิ่งไข่
เกิดเป็นหมู่เลย
เกิดเป็นโมเอาได้บ่ละแม่ นี่เด้เห็ดมันแตกเลยเด้นี่
ง่ายเนาะ อืม
อืม ได้แล้ว
ง่าย ต้นไข่
นี่
ใบมัน
นี่เด้อกลับมาต้นมันนี่ เอาได้บ่ต้นนี้ ตัดออก
โอ้ยแล้ว
ตัดออกข้างนึง
ตัดกับฝรั่ง
อืมนั่นนี่นะโอ้ยยังงามๆอยู่
อืมก็เห็น ง่ายนะ ก็นี่แหละ อืม ก็ได้กินก็ได้
ลายนึงจะได้เนาะ
อืม
อืม
ต้อง ต้องไข่มากิน
ใส่ เฮ้ยแม่พี่น้องเบิ่งเท่าทิม พูดนะ
อืมอืมเราจะมาเก็บนี่
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย สิกลับบ้านเดี๋ยวจะมาเห็นกัน กำลังเกิดกำลังเกิด สรุปผลงานมื้อนี้ค่ะ เกือบเต็มตาค่ะ
ขอซองหนึ่ง
นี่ก็ได้หน่อไม้พร้อม
<laughs> เอาไปซุปเอาไปก้อย
โตกินโตกินโตขอคุณน่ะเห็ดเฮา โอ้ยเอาละค่ะพี่น้องถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่แล้วจ้ะ
ซับสไครบ์ ให้น้ำเด้อจ้า
อันนี้เปิ่งอันพักกันเอาบ่หัน
สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่เลยเห็ดตัวนี้ละเสียบ
ไป